สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผม มาในนะครับผมวันเกิดแม่ควานเนาะนะครับ แม่ควานปุ้ยนะครับผมที่อายุนะครับผมครบ 30 ปีหิวแล้วบ่ นะครับผมนี่ผลไม้ที่จะให้น้องเย็นนะครับ เป่าเนื่องในวันเกิดแม่ควานครบรอบนะครับ ปลายวันเกิดเนาะอายุ 30 ปีแล้วนะครับผม ก็แม่ควานให้พี่เย็น Happy Birthday นะครับอ่ะยังไงก็พ่อควานก็ขออวยพรให้แม่ควานเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับ ให้ร่ำรวยๆเนาะนะครับ เป็น แม่ที่ดีของลูกนะครับ ผมเป็นภรรยาที่ดีของสามีเนาะนะครับกสิดาหลาย นะครับผม <laughs> ช่วงนี้ก็แขกเยอะนะครับ แล้วก็เหนื่อยด้วยเนาะก็ทำคลิปแบบง่ายๆนะครับ นะพี่เย็นนะครับได้ทานนะครับเนื่องในวันเกิดของแม่ควานเนาะนะครับเอาอวยพรให้แม่ควานก่อนเอาอวยพรก่อนอวยพรก่อน Happy Birthday ก่อน Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you พี่เย็นหิวแล้วอ่ะนะครับให้พี่เย็นทานเลยอาจารย์มาช่วยๆจ้าช่วยๆสวัสดีค่ะ อมน้ำ อ่ะ ดูแหละพี่เย็นบอกว่าหิวแล้ว <laughs> ทำแบบรีบๆนะครับ นี่ครับผม ผลไม้วันเกิดแม่ควานนะครับ ขอมอบนะครับ ให้พี่เย็นได้ทานนะครับแล้วก็มีแตงโมนะครับ กับแคนตาลูปนะครับ ผมอร่อยอร่อยเลยหวานฉ่ำดูสายตาครับ ดูสายตาพี่เย็นได้กินของอายอายและตาในหวานเจี๊ยบเลยเมื่อเช้า นะครับ วันนี้แขกเยอะพี่เย็นเหนื่อยหน่อยเนาะเพราะควานยังเหนื่อยเลย นะครับ ผมอ่ะให้พี่เย็นได้ทานเนาะในวันเกิดแม่ควานนะครับ ผม แก่ขึ้นมาอีกปีแล้วนะครับ เรื่องวันเกิดแม่ควานก็ให้พี่เย็นได้กินอร่อยอร่อยดูสายตา อะไรไหมพี่เย็น บุญสูงขอบคุณค่าก่อนบุญสูง บุญสูงขอบคุณค่าก่อนเลย ขอบคุณค่าก่อนช่วยๆขอบคุณค่าช่วยๆก่อนขอบคุณค่ะ เลว ผลไม้เข้าปากช้างแล้วแล้วเลย <laughs> ใช่ไหมพี่เย็นนะครับผม ก็ขอบคุณครับขอบคุณแม่ควานนะครับผม Happy Birthday นะครับ